ให้เป็น
ว่าเที่ยวยืนขอ ความใจยังไง ของกัน
<laughs>
หากว่าเวียนทูดวงคงกุดยังไหม เอามีกันแต่ลองแวะไป
ม่วนแท้ร้องเพลงนี่ จับแบบสั้น จับแบบนั้นมาซะ จับแบบนั้นสาครูยุ้ยตีมือเด้ ให้พ่อจัน
ตะกี้ ตะกี้นั่งไม่ตาจะปีวันน่ะ เราหินเย็นต้องครูตีหมู่ไอ้แม่
บ่ คุณครูตีหมู่บ่ อ้าว คุณครูก็ตีนะ
เราดื้อเลยแม่
เราดื้อบ่ <laughs> ดื้อเลยครูก็ตี ตีใช่
ตีเรา
ตีก้นนะบ่
ฮะ
ตีใช่จ้ะ
ตีมือ
เออ เราดื้อ เราไปเฮ็ดหยังกับหมู่ เราตีหมู่บ่ ตีผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราตีผู้บ่าว
โอ้ย ผู้บ่าวมาจีบลิ้นมาจ้า โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เลิกจากโรงเรียนก็มาปัดขี้ฝุ่นขี้เฟือยนำฮ้านซอยแม่รัดเด้อ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พ่อจันไปรับมาฮอดแล้วก็พากันมาเปิดฮ้านเนาะ อ้ายต้าก็เมือแล้ว สาวน้อยก็มาปัดขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นหลายบ่ ป๊าดเนาะ ควันอู้ผู้ เห็นบ่ เอ้ย ลูกบ่ใส่แมสเชอ เอาบ่แมสมาใส่ แมสเจ้าเบิดแล้วบ่ แม่รัดซื้อให้นะ เบิดแล้วบ่ ค่อยๆ เด้อ แม่รัดสิหดน้ำถนนนี่แหละพี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน ไปรับสาวตาดำมาจากโรงเรียน 4 โมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเปิดฮ้านก่อน มื้อนี้เป็นมื้อพ่อจันมาเฮือนไวเด้ มื้อนี้ปกติเย็น 2-3 ทุ่มผู้คนมาบ้านพี่น้องเอ้ย อ่ะ เปิดคลิปเลยนี่ลูก ปากัน มา เดี๋ยวๆ ต้นไม้แม่นะ มันมีขี้ฝุ่น <laughs> เดี๋ยวแม่สิเอาน้ำหด เฮ็ดสบายดีงามๆ คือตอนอยู่นำครูนะ สาคูอาบน้ำให้บ่มื้อนี้ บ่หนาวบ่ สาคูอาบน้ำให้นะฮะ หนาวอยู่บ่ เพิ่นมีน้ำอุ่นบ่ เพิ่นมีน้ำอุ่นอยู่บ่สาคูนะ <laughs> โอ้ย ลักขนมอีกแล้ว ปัดให้มันแล้วก่อน เอาจังกินขนมนะ เอา ขี้มูกยังรอแป๊ด รอแป๊ดอยู่ มาไว้ ไว้ เอาคนใกล้นี่ เอา เอิ้นแม่พ่อจันมาหดถนนให้แน่นี่ เดี๋ยวกวาดขี้ฝุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวโต บ่ได้เปิดฮ้าน 2 มื้อเนาะค่ะ พ่อจันมาปิดฮ้าน 2 มื้อ พักก่อน เดี๋ยวแม่ปิดปัดอันนี้ก่อนเด้อ ปัดโต๊ะอันนี้ก่อนเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับสาวตาดำอยู่เฮือนอยู่ฮ้าน รับสาวตาดำมาแล้วกะเปิดฮ้านต่อ เฮ็ด ส่ำนั้นพอ ส่ำนั้นพอ ถ้าสิเอาหลาย เดี๋ยวแม่ไปรื้อสาดก่อน รื้อสาดออกมาก่อน ขี้ฝุ่นหลายซ้ำ พ่อจันเอ้ย มาหดน้ำถนนแหน่เด้อ น้ำกะบ่แฮง นั่งเก้าอี้ถ่าแม่ เดี๋ยวแม่เอาสาดออกก่อน นั่งเอาสาดมาพี้ สิรื้อสาดออกเด้ ขี้ฝุ่นอยู่พื้นมันหลายซ้ำ เอาไปไว้เก้าอี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดกวาดถนนและไอ้กวาดฮ้านได้ สิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อจันแหน่เนาะ สิกินหยัง ลุก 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 ลุกก่อน ลุกก่อน อึบ อ้าย ขี้ฝุ่นเข้าฮ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ หัน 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 มากับขายดีโลดเนาะ ขนมแม่รัฐนี่เนาะ รดหน้าบ้านได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ พอบ่ควันปานใด น้ำก็บ่แฮง ไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อจันเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ ผมเอาที่ไหน
ผมเราใส่สีทอง เออ สีนี่ก็ได้ สีเหลืองๆ หั่นน่ะ เจ้ายิงหยังอันนั้นน่ะ
เป็นหน้ากัน
ฮะ
เป็นหน้ากัน
โดย
เป็นหน้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากายอยู่แล้วนี่นะ
ถ่
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะ
ถ่ายไหม
ถ่ายอยู่ สบายดีป้าลุงอีกรอบได้ไหมซะ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โดย มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยังให้ป้าลุงเบิ่ง
เดี๋ยวระบายสี
ระบายสี แล้วบอกหน่อยเด้อ เดี๋ยวสิให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ โดย ตอนนี้ป้าลุงกำลังหลับตาอยู่
หลับตาแล้วแม่
อ้าว นี่ป้าลุงหลับตาอยู่ อ่ะ หลับตา กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วหนาว ลมหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยพากันปิดฮ้าน อ่ะ หลับตาอยู่ อ่ะ พากันปิดฮ้านเข้ามาในพี้เนาะ ลมหนาวเย็นเย็น แล้วล่ะบ่
ยังอยู่
<laughs> ยังบ่ได้อาบน้ำได้นี่ ผมสวยแท้นี่ คุณครูเฮ็ดให้ บ่ แม่รัฐบ่ได้เบิ่งลูกระบายสี แม่รัฐเบิ่งผมดินพุ้น นั่งเนาะ นั่งเนาะ ได้ไปอ้างพ่อจันเด้อ ให้พ่อจันกวดเบิ่งเด้อว่าได้หมากหยัง ให้พ่อจันกวดเบิ่งเด้อ ได้หมากจิบจักนี่ ลูกอวดผลงานมื้อนั้น พ่อจันว่าได้ ได้หมากแปดบ่ เก่งแท้ปะ มื้อนี้ตุนน้ำตีนเจ้าสิตกเด้อ เอาน้องมาได้ไหม เอาน้องมานั่งอยู่พี้ มันสิตกเด้อ เฮ็ด เฮ็ด เอาตีนเขี่ยก่อน เอามือเลยลูก มือ ได้ ได้แล้วบ่ ป้าลุงอยากเห็น เอาใส่กระโปรงพร้อมเด้อ ระบายได้แล้ว อาบน้ำนอนเนาะ หนาวเนาะ คุณครูอาบน้ำให้อุ่นอยู่บ่
เพิ่นบอกว่านะ อุ่น อุ่นแม่เชื่อแม่
เนี่ยมันอุ่นบ่ได้ อุ่นนี่ ยามหนาวอาบ คุณครูอาบน้ำอุ่นให้ก็ดีเด้ แต่นำเฮือนดินน้ำอุ่นมันเพเลย น้ำหนาวแล้วบัดนี้ คุณครูก็ใจดีแท้ อาบน้ำอุ่นให้หลานเนาะ จากยามหนาวเนาะ ได้แล้วบ่ อ่ะ หลับตาก่อนเด้อ ได้แล้ว ยังเฮ็ดไว้ค่ะ เฮ็ดได้แล้วเอิ้นป้าจันมาเบิ่งเด้อ
โดย
เขียนกอไก่ให้เบิ่งนำเด้อ เจ้าหญิงหยังอันดินหวาน
เจ้าหญิงจิกเกอร์เบล
เจ้าหญิงจิกเกอร์เบล <laughs> บ่แม่นเจ้าหญิงเอลซ่าบ่
แม่เจ้าหญิงเอลซ่า
เอลซ่า อันนาบ่
อันนา
เบิ่งหั่น ได้แล้ว
นี่เนี่ย
โอ้ เฮ็ดไว้ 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 เอาสีหยังแน่นะ สีเหลืองกับสีม่วงยังสิไปเลย มันสิลงขอบเลย นี่เนาะ เฮ็ดได้แล้วไปนอนได้นี่ อาบน้ำนอนได้นี่
เออ เป็ดอะ
เต้นให้เบิ่งแหน่ แม่ เออ มีเนี่ย จักชื่อหยังนี่แหละก็บ่จักคือกัน เขียน อันนี้เขียนเป็นสีขาวอันนั้นนะ เราอยู่ในน้ำแข็ง
มือมันเป็นสีขาวเลยบ่แม่
มือน่ะบ่ต้องระบายก็ได้เป็นสีขาว ระบายสิ่งกระโปรงแล้วหั่น สีลิ้นไปใส่เบิดนี่ก็บ่เห็น สีฟ้าๆก็บ่เห็น นี่เด้อ สีฟ้าๆ
สีฟ้า สีฟ้า
โอ้ย หนาวเลยดินะ เย็นจ้อยๆ อาบน้ำได้อยู่บ่นี่ อึ๊บ หมวก ใส่หมวกจิงกะเบลเนี่ยอะ
จิงเบล
ใส่หันหน้ามาดูดิ หันหน้ามาไปลุงมึงนี่ เอ้ยงามแท้ดิใส่จิงกะเบลด้วย ลองจิงกะเบลให้ฟังหน่อย
จิงเบลจิงกะเบลจิงกะเบล
จิงกะเบลจิงกะเบล
จิงกะเบลก็แบบ
จิงกะเบลกะเบลเอาละแม่มันเสียใจดุเอาแม่แม่เอาคนเอาคน นี่ระบายสีฟ้าสีกระโปรง
ตักเขียนนี่
แล้วละเอิ้นเด้อ <laughs> สาวน้อยอารมณ์ดีแล้วเอ้าใส่ก้นมันอุ่น คุณครูบอกให้ใส่มื้อใดคุณครูบอก ปีใหม่เพิ่นหยุดบ่โรงเรียนจ้ะปีใหม่หยุดบ่ บ่หยุดโอ้เรียนพิเศษได้บ่ ปีใหม่เพิ่นบ่หยุดไปเที่ยวบ่สาวครูนี่ สาวครูยุ้ยบ่ สาวครูยุ้ยกับสาวครูหยังที่มารับดินเช้านี้นะ สาวครูหยัง สาวครูหยังก็สาวครูนางบ่
สาวครูนาง
เลยชื่อคือกันกับแม่น้องจุ๊กแท้ แม่น้องอินเตอร์แหละชื่อครูนางคือกันเลย ใส่เบิ่งหาเบิ่งเลยเด้อ ตัวนี้กะ มีเจ้าหญิงกับเจ้าชาย ยังบ่ได้ระบาย
แล้วก็กอดกันเลย
แล้วกอดกันแล้ว
ถ้าไม่ได้กอดกันอ่ะ
เอ้า
อันนี้ค่ะ
อันนั้นน้องเรา
น้องเรา
แม่นบ่
โอเคแล้ว
เราเฮ็ดได้เราเฮ็ดได้
เราเฮ็ดแบบนี้
แล้วผมยาวคือลินเลย ผมยาวๆเจ้าหญิงหยัง ผมยาวๆแม่นเจ้าหญิงหยังเจ้าหญิงลาพันเซลป่ะแม่นป่ะ บ่แม่น
เจ้าหญิงผู้ชาย
เจ้าหญิงหยังจ้ะนี่เจ้าหญิงน้ำแข็ง
อันนี้แหละเจ้าหญิงน้ำแข็ง
อันนี้บ่อันดินหวานบ่ เจ้าหญิงน้ำแข็งแน่นี่นะหนาวจะจ่อยอยู่นี่นะ เจ้าเข้าไปดีอยู่ห้อง
มาที่จะเป่าผมใหม่
เอ้า บอกหน่อยว่าสาวครูเพิ่นสอนหยังมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้สอนหยังบ่ เอ้าคือบ่สอนหยังแท้ เพิ่นบ่ได้สอนแบบวันจันทร์นะ เพิ่นบ่ได้สอนวันจันทร์ Monday บ่ วันอังคาร นี่ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ เอ้า ก็เป็นอยู่เด้สา คือบ่อยากเว้าซะ ฮะ คือบ่อยากเว้าแท้ เสือ ไก่ สิงโต อิหยังก็ น้ำเปล่า <laughs> แล้วก็หมา กระต่าย หึ กระต่าย กระต่ายแล้ว กระต่ายเป็นแคทบ่ซะ แมวมันหยังแมว
แคท
แน่ กระต่ายเด้ค่ะ
แรบบิท
แรบบิท เออ เอ้ย ลืมบ่ สับสนบ่ <laughs> หมูจ้ะ ช้างไงนั่นก็ <laughs> เดี๋ยวจกหูดังนะ จะได้ผู้บ่าวเห็นว่า โอ้ย สาวนี่จกหูดังมันค่ะ ผู้บ่าวจกคือกันบ่ จะว่าว่าเด้นะ แม่รัฐบอกว่าอย่าจกหูดังเด้อ เดี๋ยวผู้บ่าวอยู่โรงเรียนเห็น เดี๋ยวผู้บ่าวสิ อย่าเฮ็ด อย่าดื้อเด้ อย่าอายผู้บ่าวได้ แม่รัฐว่าสิเด้ ได้ยินบ่ว่าผู้บ่าวก็จกคือกัน <laughs> มีผู้บ่าวแล้วบ่ ผู้บ่าวก็จกไปซะ ไผสิให้จก ขี้ฝุ่นมันเข้าหูดังบ่ <laughs> นั่ง
เจ้าตัวใช่แหละ มารอดมิน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มันหมิ่นแม่นบ่ บ่อนนั่นน่ะ บ่อนยางพาราเน่านั่นน่ะ มันหมิ่นแม่นบ่ กะขี่รถพ่อจันหมิ่นบ่ น่า ขี่รถพ่อจันมีกระจกมันบ่หมิ่น
ไปนำบุญตับนั้นยังตับน้องดิน ตับอินนาดิน ดิน เวลาเปิด เจ้าอินนางจังหนัง
<laughs> เวลาเปิดกระจกให้หอมบ่ ก็ดินบอกว่าอยากได้รถแล้ว ได้กลิ่นหมิ่นวะ ดินน่ะอยากได้กลิ่นหมิ่น เวลาก็เปิดให้เบิ่งเลย เวลาก็เปิดกระจกให้ หอมห้อยๆ บัดนี้ ปลาแดกแม่ตุ้ยก็บ่ปาน
คือกันเลย
คือกันเลยกับกลิ่นปลาแดกแม่ตุ้ยนะ บ่ โอ้ย ปลาแดกแม่ตุ้ยได้หอมกว่า แล้วล่ะบ่ มา มา มา
ยังอยู่
ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่
ป้าลุงสิได้เห็นอยู่บ่มื้อนี้ สิไปอาบน้ำก่อนเด้อนี่ เปิดน้ำไว้ อาบน้ำเปิดมาใหม่ๆ จะได้อุ่นๆ หนาวเลยได้นี่ได้ เขียนยังเจ้าชายบ่ บัดนี้คือเจ้าหญิง
ยังอยู่
เอาฉันออกไป ร้องเพลงให้ฟังหน่อย จากความสัมพันธ์
ที่ทางดี
กลายเป็น
ว่าเที่ยวยืนขอความใจยังไงต้องการ หากความเป็นทุกข์ตัวคงจุดยังไหม เอามีกันแต่ลองแวะไป
ม่วนแท้ร้องเพลงนี่
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้เพลงนี่ก็ได้บ่ เพลงชาติลาวก็ได้บ่
ลาตาเต้เลย ลาตาจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปจุ๊บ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 ไปจุ๊บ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 
ฮะ นาฬิกา พ่อจันกดออกให้แน่
ตอนนั้นพุ่นน่ะ
ตอนนั้นทันได้ตื่นก็ปลุกเนาะ ตื่นเช้าพุ่น ตื่นปลุกเนาะ
ไป
ตอนเช้าแม่รัดอุ้มออกมาบ่ตอนเช้า โอ้ย ย่างออกมาเองกว่า พ่อจันว่า ตอนแม่รัดปลุกว่า ลินเอ้ย ตื่นเด้อ แม่รัดเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว พ่อจันว่าลินน่ะตื่นมาแล้วโลด เดี๋ยวเห็นพ่อจันนอนอยู่โลด ลินก็กลับไปนอนคือเก่า <laughs> เช้าดีนะ เห็นบ่ <laughs> ลุกมาก่อนแล้วลุกมาสิ ยังไปนอนนำลาวอยู่ พ่อกับลูกนอนช่ำกันเลย พ่อจันเอากระปุกเงินเข้ามาบ่พ่อจัน อย่าจก สายจกคือน้องวินบ่ น้องวินกับสายจก สายจกอะ จก ตืด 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 แล้วแล้วบ่ คันแล้วเดี๋ยวไปหาอาบน้ำ ไปให้ป้าลุงเบิ่งเลย กวดกาวได้หมากหยังเลย ไปอาบน้ำไป ให้ป้าลุงกวดเบิ่ง อย่าเฮ็ด อย่าจับแบบสั้น จับแบบนั้นมาซะ จับแบบนั้นสาวครูยุ้ยตีมือเด้ ให้พ่อจัน
อากี้ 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 นั่งไม่ตาจะปีวันน่ะ เราหินเย็นต้องคู่ตีมือแม่
บ่ คุณครูตีหมู่บ่ อ้าว คุณครูก็ตีนะ
เราดื้อเลยแม่
เราดื้อบ่ <laughs> ดื้อเลยครูก็ตี ตีใช้
ตีเรา
ตีก้นนะบ่
ฮะ
ตีใช่จ้ะ
ตีมือ
เออ เราดื้อ เราไปเฮ็ดหยังกับหมู่ เราตีหมู่บ่ ตีผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราตีผู้บ่าว
โอ้ย ผู้บ่าวมาจีบลินมาจัก บ่ ผู้บ่าวมา แล้วมักผู้สาวบ่จักบ่ สาวครูก็เลยจัดการว่าบ่ให้มีความรักในวัยเรียน แม่นบ่ บ่ ตีมือผู้บ่าวลินบ่ เอ้า อย่าขีด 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 ผนังมันขี้ได้ เฮ็ด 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 นู่ นู่ พ่อจันให้เลย พ่อจันเนี่ยลินเอาปากกามาขีดผนัง บ่เฮ็ด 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 มันบ่งามได้ เห็นบ่ ลุงช่างเราบ่ได้มาเฮ็ดให้ได้บัดนี้นะ มันขี้ร้ายนะ บ่ แล้วลินได้จ้ะ ลินบ่ได้ขี้ดื้อบ่ สาวครูบ่ได้ตีบ่ เอ้ย เยี่ยม เพราะว่าสาวครูตีแต่คนขี้ดื้อเนาะ คันคนดื้อแหละตีเนาะ คันคนบ่ดื้อเด้ คันคือไอ้ตาค่ะ ไอ้ตาก็บ่ได้ตีบ่ ไอ้ตาเป็นคนฮู้ เอ้ย บิวเด้ ครูตีบ่ เป็นคนฮู้จ้ะ เชอรินก็บ่ได้ตี เป็นคนฮู้คือกันน่ะเนาะ หมอน้อยๆ ถืกตีสงสัยลาวขี้ดื้อเนาะ ลาวเอา
ลาวถือ ยินบอกว่า ลาวถือ
ลาวเฮ็ดหยัง ลาวเป็นหยัง
ลาวถือ ลาวถือ เขาจีลาวถือ
ลาวชื่อหยัง จื่อได้บ่ ลาวชื่อหยังหมอขี้ดื้อนะ จักอีกเนาะ โอ้ มีเรื่องเล่าให้ฟังอีก ชื่อหยังก็ หมู่มีหมู่หรือบ่ ยังบ่มีหมู่อีกบ่ มีไผแน่หมู่อยู่โรงเรียนน่ะ มีไผแน่ เจ้าดินนำไผแต่ละมื้อนะ ชื่อหยังนะ
ลาวคือ ลาวคือผู้บ่าว
ลาวคือผู้บ่าว โอ้ มีผู้บ่าวอีก นี่ลูกอีตาจัน แล้วล่ะบ่ มาพี้ แม่สิกวาดไปให้เบิ่งมา ให้ป้าลุงเบิ่งเลย ป้าลุงมาเบิ่งแน่เด้อ ระบายสี โอ้โธ่ สีเหลืองกับสีฟ้า งามแท้ แล้วล่ะบ่ แล้วแหละ ไปอาบน้ำเนาะ กินยังนะ อุ้ย หวานๆ เขีย <laughs> เดี๋ยวมา แม่สบาย เดี๋ยวสิให้ซิมหน่อยหนึ่งไป หวานๆ อ่ะ ลาป้าลุงกันจ้ะ สบายดี งามบ่ หลานเฮ็ดให้ถามเด้อ
งามบ่
หลานเฮ็ดระบายสีงามบ่ หลานวาดระบายสี
งามบ่
นี่ๆ
งามบ่ งามบ่ งามบ่
งามบ่ป้าลุง ให้หมากหยัง ป้าลุงให้หมากหยัง ป้าลุงให้หมาก 10 เด้อ ขอได้ไหม ป้าลุงให้หมาก 10 เด้อ <laughs> อ่ะ สบายดีป้าลุงกัน
สบายดี
บ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันใหม่
มาพ้อกันใหม่เด้
ป้าลุง
ป้าลุง
จุ๊บๆ ไอ้นะ เฮ็ด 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 มินิฮาร์ท I love you เฮ็ดเป็นนะบ่ เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นอยู่ อู้ บ่แม่น เฮ็ดสิเนี่ย <laughs> I love you สิ เออ แต่เฮ็ดชีพจักให้ผู้บ่าว จักคู่จึงตีมือ <laughs> ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย พาสาวตาดำอาบน้ำกันเด้อเนาะ ระบายสีงามนะ ให้หมาก 10 เด้อ แม่นให้หมาก 10 หมาก 10 เด้อ เยี่ยมเลย ไป ไป
บ๊ายบาย